สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็วันนี้เรื่องเล่าจากประสบการณ์งานขายก็ มาพูดถึงการดูแลใบหน้านะครับ การดูแลใบหน้าก็ มีอยู่ 2-3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกที่สำคัญไม่แพ้ขั้นตอนอื่นก็คือการล้างหน้านะครับ การล้างหน้า นี่สำคัญมากนะครับใบหน้าจะต้องล้างแล้วนี่ไม่เป็นสิวนะครับ ใบหน้าที่ล้างแล้วจะต้อง ไม่บางจนเกินไปนะครับบาง โฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้า หรือครีมล้างหน้าเนี่ย บางครั้ง ถ้าหากว่าการผลัดเซลล์ผิวไม่พอนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นสิวหัวฝังนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่การเลือก โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ล้างหน้าที่ ไม่เหมาะกับผิวนะครับ การล้างหน้านี่ถ้าหากว่า ล้างที่ใช้ตัว ผลัดสีผิวไม่พอก็จะทำให้เป็นสิวหัวฝังนะครับ หรือถ้าหากว่าการ เลือกสบู่หรือโฟมล้างหน้าที่ไม่เหมาะสมก็จะเป็นแพ้เป็นฝีหัวหนองอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับการเลือก ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าจะใช้สบู่ก็ดีโฟมก็ดีหรือครีมล้างหน้าก็ดีหรือใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าก็ดี ขึ้นอยู่กับว่าใบหน้าเรา เหมาะกับแบบไหนนะครับ คนเราแต่ละคนมีผิวที่แตกต่างกันไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นญาติกันหรือว่าเป็น คนในครอบครัวเดียวกันก็มีลักษณะที่ผิวหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะใช้ตัวโฟมล้างหน้าสบู่ล้างหน้าที่เป็นเบอร์เดียวกันไม่ได้นะครับทุกคนต้องเลือกหา สบู่ล้างหน้าโฟมล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ตัวนั้นนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญในการดูแล ผิวหน้าเบื้องต้นนะครับ ถ้าหากว่าการเลือกโฟมหรือว่าสบู่ล้างหน้าที่ผลัดสีผิวมากเกินไปก็จะทำให้บางนะครับอันนี้ก็ต่อไปในอนาคตก็จะทำให้เป็นฝ้าแดดได้นะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับการเลือกโฟมหรือว่า เลือกสบู่ล้างหน้าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะสมจึง ขึ้นอยู่กับว่าสภาพผิวของแต่ละคน หลังจากที่เราได้ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะกับตัวเองแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปในการดูแลใบหน้าก็คือการใช้บำรุงนะครับ ถ้าเราใช้ ตัวที่บำรุงที่เหมาะกับใบหน้าใบหน้าก็จะอ่อนเยาว์นะครับไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้านะครับ ใบหน้ามันก็จะเหมาะกับเซรั่ม สำหรับใบหน้ามันคือมีการผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็ บำรุงจะช่วยลดริ้วรอยช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ไม่เป็นสิวเสี้ยนนะครับ นอกจากนั้นแล้วสำหรับคนที่หน้าเหี่ยวหน้าแห้งครับหน้ามีริ้วรอยก็จะเหมาะกับเซรั่มอีกอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าหน้าเป็นฝ้านะครับฝ้าเลือดฝ้าแดดก็จะเหมาะกับเซรั่มอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือการ ดูแล ใบหน้าระดับเซรั่มนะครับหลายท่านอยากจะใช้ แป้งทาแล้วก็ให้ขาวเลย อันนี้ก็คือจะใช้ได้ในช่วงที่อายุน้อยๆนะครับถ้าอายุมากขึ้นแล้วเกิน35ขึ้นแล้วนะครับผิวหน้าเราหรือผิวของเราเนี่ยสูญเสียคอลลาเจนไปเยอะแล้วนะครับใบหน้าของเราก็จะมีคอลลาเจนนะครับมีน้ำมีไฮยาลูรอนนะครับอยู่ที่ใบหน้านะครับถ้าหากว่า เราสูญเสียไปมากนะครับใบหน้าก็จะมีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ เราไม่สามารถที่จะทาแป้งแล้วทำให้เราดูดีได้นะครับเราจะต้องใช้ตัวเซรั่ม บำรุงหน้าไม่ว่าจะเป็น ไฮยาเซรั่มนะครับไฮยาลูรอนเซรั่มหรือว่าเป็นคอลลาเจนเซรั่มนะครับหรือว่าผสมก็พวกกับไฮโดร พวกไอ้ที่ต้องผสมน้ำให้เกิดความชุ่มชื่นลงไปขึ้นอยู่กับลักษณะผิวหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราลงเซรั่มประจำแล้วนะสำหรับผู้หญิงก็อาจจะต้องมีรองพื้นนะครับสำหรับใครที่อยู่ในช่วงของการรักษาฝ้าแบบต่างๆนะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ ใบหน้าผ่องใสแล้วรองพื้นอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่อย่างไรก็ดีสำหรับคุณผู้หญิงแล้วนะครับรองพื้นก็น่าจะจำเป็นเสมอนะครับ การเลือกรองพื้นเหมาะกับผิวของตัวเองก็จะทำให้เราสวยสง่านะครับสวยเรียบนะครับ การใช้รองพื้นนี่ที่เหมาะสมนะทำให้เรามีความมั่นใจนะครับในการ ไปทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละวันนะครับทุกวันนี้รองพื้นก็มีหลายแบบนะครับแบบติดทั้งวันนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นที่นิยมใช้นะครับสำหรับคุณผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้รองพื้นนะครับแต่เซรั่ม ก็จำเป็นกับทุกสภาพผิวหน้านะครับ หลังจากรองพื้นแล้วก็จะมีกันแดดนะครับกันแดดก็เหมาะกับทุก ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับก็มีกันแดดสำหรับหน้ามันนะครับกันแดดสำหรับหน้าแห้งนะครับซึ่งก็แยกผิวกันไปนะครับทุกคนก็จะเหมาะกับกันแดดที่แตกต่างกันไป หลังนั้นก็จะเป็นเบอร์ของแป้งนะครับ ผู้ชายก็ต้องทาแป้งเช่นกันนะครับเพื่อปรับปรุงบุคลิกภาพให้ มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้หญิงก็ใช้แป้งอยู่แล้ว นี่คือการดูแลผิวหน้าครับ ขั้นตอนที่สำคัญมากตั้งแต่เริ่มต้นคือการเลือกสบู่เลือกโฟมหรือผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับขั้นตอนต่อไปคือการเลือกเซรั่มนะครับ ส่วนแป้งก็ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วครับแป้งที่เหมาะกับสภาพผิวตัวเอง อันนี้คือการดูแลผิวหน้าเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในภายหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลือก ผลิตภัณฑ์สำหรับการล้างหน้านะครับ การล้างหน้านี่เป็นเบสิกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานเลยคือใบหน้าจะดูดีได้นะครับเรียบเนียนนะครับแล้วก็ดูเกลี้ยงเกลาได้การล้างหน้าคือสิ่งสำคัญเป็นขั้นตอนแรกนะครับทุกขั้นตอนสำคัญเสมอนะครับคลิปนี้ก็อยากจะจบแต่เพียงนี้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ขอบคุณแฟนๆเหนียวแน่นด้วยความเมตตา คุณพุทธสุขภาพดีนี่นะน้อมใจมาด้วยความห่วงใย อาหารเสริมเขาดีลิปมันเปลี่ยนสีนั่นดีกว่าใคร ลูกค้าทุกคนมั่นใจอย.ไทยใช้ได้การันตี เซรั่มบำรุงใช้ดีทั้งหญิงและชายทุกคนใช้แล้วมั่นใจใบหน้าอ่อนไหวมั่นใจทุกที่ เดินทางไปไหน รองพื้นกันแดดรองไว้ เดินทางด้วยความมั่นใจใบหน้าผ่องใสจิตใจเบิกบาน